แล้วก็มีพวก ไม่เห็นเลยจ้ะ
พี่บุญ
มีแล้วแหละ
สอง พงกล้าว่านี้ต่อหน้ามันเหรอ
ดังหน้าด้าน ไม่ต้องแต่จริตทำตัวเป็นคนดีเลยนะฉันรู้ว่าแกอยากได้ทั้งพี่ชายแล้วก็สามี
พี่พงกล้าว่านี้ต่อหน้ามันเหรอ
ดังหน้าด้าน ไม่ต้องแต่จริตทำตัวเป็นคนดีเลยนะฉันรู้ว่าแกอยากได้ทั้งพี่ชายแล้วก็สามีฉันฉันดูแกออก
ถ้าคนไม่รู้จักฉัน ก็น่าจะรู้จัก
พูดกับรุ่นเก่า
ท้องแล้วเหรอ
โอ้ยบ้านนอนสอนง่ายนะพี่อย่าชม